สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา Welcome to our country home in ยู เอส เอ
Wants to find his
วันนี้วันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ เราออกจากบ้านแต่เช้า มาเจอรถไฟกำลังวิ่งผ่าน วันหยุดก็ไม่ได้อยู่บ้าน ออกเดินทางกันอีกเช่นเคย เราเดินทางไปยังต่างเมือง ซึ่งใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง ขณะเดินทางฝนก็ตก ช่วงนี้เป็นฤดูร้อนค่ะ ฤดูร้อนที่นี่ฝนจะตก เพราะผ่านจากฤดูใบไม้ผลิมาและเข้าสู่ฤดูร้อน เป็นฤดูของการเพาะปลูกและอากาศอบอุ่นของที่นี่ เพราะฉะนั้นฝนก็จะมาตกให้กำลังใจบรรดาคนปลูกผัก คนทำเกษตร ที่นี่ไม่มีฤดูฝนค่ะ แต่ฝนก็จะตกแบบนี้ บางครั้งบางสัปดาห์ฝนตกทุกวันเลย ในบางรัฐก็จะมีพายุ มีสตอร์ม มีพายุแล้วก็มีอะไรนะที่มันหมุนๆนั่นแหละ เฮอริเคน ทำให้บ้านเรือนพังน้ำท่วม แต่รัฐที่ฉันอยู่เป็นรัฐที่ปลอดภัยที่สุด เราอยู่กันในชนบท แต่เราก็ไม่เคยเจอพายุหนักหนาสาหัสสากรรจ์ ไม่ว่าจะเป็นพายุ ฝนตก น้ำท่วม อุทกภัย ไฟป่า ฉันมาอยู่ที่นี่หลายปีพอสมควร ก็ไม่เคยเจอเลย ถือได้ว่าเป็นคนเป็นความโชคดีของเราที่มาตกอยู่ที่รัฐนี้ น่าสงสารในบางรัฐที่เป็นพื้นที่เรียบ บางครั้งเฮอริเคนมาก็จะหอบเอาบ้านเรือนหายไปเลยทั้งหลัง และหลังจากนั้นก็คือน้ำท่วม ซึ่งเราได้จะได้ยินข่าวแบบนี้ทุกปี พวกเขาคงไม่มีทางเลือกหรือทางเลี่ยง เขาจึงจำเป็นจะต้องอาศัยอยู่เช่นนั้น และบางรัฐเมื่อปลูกบ้านอยู่ในป่า ฤดูร้อนมากๆก็เกิดไฟป่า บ้านไหม้ไฟ บรรดาสัตว์ในฟาร์ม บรรดาม้าที่เลี้ยง พากันตายอยู่ในกองไฟจำนวนไม่น้อย และข่าวแบบนี้ก็เกิดขึ้นทุกปีเช่นกัน เราเดินผ่านทางผ่านถนนสายนี้ที่ริมทางมีน้ำไหลผ่าน สายน้ำที่นี่มักจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเหมือนกระแสน้ำเล็กๆที่ราดไปตามความสูงต่ำ มีก้อนหินสูงใหญ่เล็ก มีก้อนหินใหญ่น้อยอยู่ในสายน้ำ มองดูเหมือนน้ำตกน้อยๆ หรือเหมือนน้ำที่วังตะไคร้บ้านเรานั่นแหละ เรามาเข้าป่ากันค่ะ มาถึงป่าเป้าหมายแล้ว ป่าเป้าหมายที่นี่คุณลุงไปยิงธนู ส่วนฉันเดินสำรวจป่า ไปดูกันว่าในป่านี้เจออะไรบ้าง อ้อ เกริ่นเอาไว้แล้วว่าเห็ดป่าเกิดแล้ว มีเห็ดอะไรบ้าง ไปค่ะ ไปชมกัน ดอกไม้ดอกเล็กๆนี้เกิดอยู่ติดดินสวยงามและหอมน่ารักมาก ต้นของเขาสูงประมาณสามนิ้วได้ ต้นเตี้ยนิดเดียวติดดินทีเดียว และ <coughs> นี่ก็เกาลัด เกาลัดหรือที่นี่เรียกว่าเชสนัทนั่นเองกำลังเป็นดอก อีกไม่นานประมาณเดือนตุลาคมก็จะได้กินถั่วเชสนัท เอาใบไม้ใบหญ้าที่เกิดติดดินมาให้ชม ใบไม้หลายชนิดเหมือนใบไม้บ้านเรา ต่างกันอยู่ที่กินได้กินไม่ได้ แต่อย่างว่าแหละถ้าเราได้ศึกษาให้จริงจังและลึกซึ้ง มันอาจจะเหมือนบ้านเราที่เข้าป่าก็สามารถเก็บผักต่างๆไปกินได้ แต่ที่นี่ไม่ใช่แบบนั้น หาคนที่มีความรู้เรื่องของบรรดาพืชหรือเห็ดในป่ายากมากที่นี่ มีแต่คนบอกว่าอย่าไปกินมันเลย ความจริงฉันอยากจะริมรสสิ่งที่มันเกิดจากธรรมชาติ ไม่ใช่ไม่มีเงินซื้อ แต่ของจากธรรมชาติ มันถูกปากถูกใจเรามากกว่าของที่เราไปซื้อ นี่ค่ะ เห็ดดอกแรกที่เราเจอในป่าวันนี้ อากาศชุ่มชื้นบรรดาเห็ดก็พากันเกิด อย่าถามนะว่ามันชื่ออะไร เพราะไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร ไม่ได้ศึกษา และบางสถานที่หรือแต่ละรัฐ เห็ดก็อาจจะชื่อต่างกัน หรือเหมือนกันแต่กินได้กินไม่ได้ต่างกัน ไม่มีใครกล้าบอกว่ามันคืออันนั้นมันคืออันนี้ อันนี้กินได้ อันนั้นกินไม่ได้ เพราะจะให้ดีเราก็แค่ชื่นชมมันดีกว่าที่จะไปเก็บมันมากินบางดอกของเห็ดที่นี่ก็สีสันสวยงาม สีอย่างเงี้ยก็เคยเห็นที่ไทยมีเก็บกิน แต่อย่างว่าแหละ แม้กระทั่งในอเมริกาด้วยกัน เขาก็ไม่กล้าที่จะยืนยันว่ามันกินได้ เพราะฉะนั้นที่อเมริกากับประเทศไทยมันอาจจะเหมือนกัน แต่เราไม่รู้ถึงคุณสมบัติของมัน ชื่นชมมันอย่างเดียวพอแล้วได้มีโอกาสเดินไปเรื่อยๆ เดินไปมาก็ได้พบเห็ดหลากชนิดหลายชนิดหลากสีที่กำลังเกิดขึ้นที่นี่ ในช่วงนี้แหละจำได้ว่าปีที่แล้วคุณลุงไปยิงธนูก็ตามไปและเราก็เข้าไปยังป่าในหลายๆที่ เพราะสมาคมยิงธนูแต่ละที่จะอยู่ในป่า แต่ถ้าเราเข้าไปในช่วงนี้เราก็จะได้เจอเห็ดบางป่ามีเห็ดมากมายหลายชนิด แต่ละป่าบางชนิดก็เหมือนกัน และบางชนิดป่านี้มีมากกว่า มีหลายชนิดกว่า ส่วนไปอีกที่หนึ่งก็อาจจะมีไม่กี่ชนิดเท่านั้น ดูสิ แต่ละดอกสวยงาม แค่นี้ก็คือความสุขแล้วค่ะ ที่ได้ชมพวกเขาเกิดมาให้เราได้เห็น
Mushroom.
อยากจะมีโอกาสมากกว่านี้ อยากจะมีโอกาสได้ศึกษาหาความรู้และสอบถามจากผู้ที่รู้จริง รวมทั้งอ่านหนังสือ อ่านข้อมูลต่างๆให้มาก แต่ช่วงนี้แหละ ช่วงที่เกิดเหตุ งานก็เยอะเหลือเกิน ต้องออกไปทำงานทุกวัน ก็ทำให้เวลาต่างๆน้อยลง งานบ้านก็ยังต้องทำ ก็เลยยังไม่มีเวลาที่จะได้ศึกษาหาความรู้กับบรรดาเห็ดต่างๆ ในป่าชนบทของรัฐเวอร์จิเนียเดินชมเห็ดไปด้วยกันนะแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ ดอกนี้สีชมพูอ่อนๆ มีให้เราได้ชมมากเลย ที่พื้นดินก็เป็นพื้นดินที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ในป่า เพราะว่าใบไม้ร่วงลงมาทับถมกันอยู่ทุกปีทุกปี เพราะฉะนั้นเมื่อมีฝนมาอากาศอุ่นบ้าง บรรดาเห็ดก็ยิ้มร่าเกิดขึ้นมาให้เราได้ชื่นชมหวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขไปกับคลิปนี้ ไม่มากก็น้อย ส่วนความรู้ก็ได้บ้างนิดๆหน่อยๆ และได้มารู้จักการใช้ชีวิตของหญิงไทยวัยหลังเกษียณ มาใช้ชีวิตอยู่ในชนบทของสหรัฐอเมริกาแห่งนี้หวังว่าเราจะได้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ Hope to see you again next clip. Have a great day. Bye bye.